สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ช่องอดิศรแฟมิลี่นะครับ และ อี พี นี้นะครับ เรามาดูการทำงานนะครับ ก็คือการต่อบันไดของ ช่างดำนะฮะ
นัดกันวันไหนดี
ช่างดำกับช่างจงของเรานะฮะ
แก๊งเรานี่แหละ เอาวันไหนได้อะ
นี่นะฮะ
งบมา
เรา move มาดูเพื่อนสักหน่อยหนึ่งนะฮะ
เอาเอาเลยยังไม่เอาขึ้นเลย
อันนี้คือไอรอนแมนนะฮะ
ไอรอนแมน
ไอรอนแมนไอรอนแมน
โอ้ยไม่ไม่ใช้ stand-in นะครับสลิงก็ไม่ใช้ครับสดๆเลยครับ
อ๋อสลิงก็ไม่ใช้นะครับ สดๆนะฮะสดๆผมรอขึ้นบันไดลิงอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ นี่ครับกำลังดูในช่างนะครับ ดูนะฮะดู เอฟ ซี ครับ มา กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะฮะดัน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 นะจ๊ะ
เอาเนาะเอาได้ไปเลย
มาดูฝีมือนะครับ การทำงานนะครับ
เดี๋ยวจะมา เชื่อมกัน
สวัสดีทั้ง เก้าสิบสอง ท่านนะครับ คุณสุจิตราให้หัวใจมาคุณอรวรรณให้หัวใจมาคุณน้องฝ้ายสวัสดีแอดอดิศรเจอกันอีกรอบค่ะขอบคุณครับคุณแม่มารีกดให้แล้วแอดอดิศรคุณสมจันทร์กดไลค์ให้นะจ๊ะขอบคุณครับคุณสมจันทร์พี่โอ๊ตนะฮะสวัสดีรอบที่สองนะครับว้าวว้าวเสร็จแล้วต้องสวยปังนะครับครับผมนะฮะ นี่นะฮะ เอฟ ซี ดูหลายๆมุมนะฮะ อ่าแล้วก็พี่โอ๊ตวิวสวยคุณท่านนันยานะครับทักทายมาคุณจุรีรัตน์ดันดันดันนะพี่โอ๊ตสวัสดีครับแอดเอและ เอฟ ซี คุณสุธิราสู้สู้พี่โอ๊ตให้กาแฟมาคุณอัมพรให้หัวใจมาคุณไกศินีนะครับพี่ไก่นะสวัสดีค่ะคุณจุรีรัตน์นะครับ ใครมาบ้านพี่นะต้องช่วยการดันดันนะครับขอบคุณครับนะฮะขอบคุณงานช่างนะครับดีๆนะครับมีฝีมือนะฮะช่างดำเรานั่นเองนะฮะ
สองนิ้วเนี่ย
คุณสวอยนะฮะกดให้แล้วครับนะฮะขอบคุณครับผมนะฮะ
กินข้าวเร็ว
ขอบคุณเด้อขอบคุณเด้อนะฮะ คุณอรวรรณนะคุณมอกมอกนะครับกดไลค์ให้คุณอรวรรณมารอบนี้ติดด่านค่าครับผมไม่เป็นไรครับเดี๋ยวทยอยเข้ามานะครับเพิ่งขึ้นใหม่นะจ๊ะหัวข้อจะได้ตรงนะครับพอดีลากยาวมาตั้งแต่บ้านลุงนะฮะแต่รอค่านะครับคุณมอกมอกให้หัวใจมาคุณมอกมอกนะครับทักทายมาคุณแม่มารีนุกกี้ไม่มาแล้วนุกกี้ภูมิแพ้ขึ้นนะครับวันนี้นะฮะเป็นแพ้ภูมิกรุงเทพนะฮะก็เลยวันนี้นอนอยู่บ้านนะฮะคุณมอกมอกกดไลค์ให้คุณมอกมอกให้หัวใจมาคุณน้องฝ้ายบาเบียมาถึงหรือยังยังจ้านะครับคุณธนัญชยาถ่ายช่าง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังติดลม ติดลม ยัง
ให้ดูทุกมุมดีค่าครับผมนะฮะก็จะโยกย้ายไปเรื่อยๆนะครับเอฟซี
เหมือนจะพุดลง
นะครับให้ดูหลายๆมุมนะฮะตอนนี้ก็ขยับมามุมที่สองนะครับเปลี่ยนมุมกันบ้างนะกลัวเอฟซี
พุดลงมาตำหู เหมือนจะ เนาะกินกันเนาะ
เบื่อนะครับอ่ะเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆนะฮะเปลี่ยนมุมให้ดูหลายๆมุมคุณนัทนานนะครับให้หัวใจมานะครับมีมุมเดียวที่ไปไม่ได้ตอนนี้คือเครื่องปั่นไฟนะเพราะเสียงมันดังอดิศรพูดแข่งกับเครื่องปั่นไฟไม่ได้ครับ นะฮะตอนนี้สักพักหนึ่งนายช่างเพิ่งจะพักกินข้าวนะครับ เอฟ ซี นะฮะ นี่ครับบรรยากาศในการทำงานนะครับ
ยอดเลย
สุดยอดเลย
พักก่อนครับพักก่อน
อ่าพัก
สุดยอดอะไรครับถั่วต้มเลยถั่ว
อ่า
สั่น
ต้ม
ถั่วต้มมาถั่วต้มนะฮะ
ถั่วต้ม
ช่างสั่นแล้ว
ตอนนี้ช่างสั่นนะฮะหิวข้าวนะครับ
หิวข้าวแล้ว ไอ้เหยียบลง
ปึ๊บ
เอาลองมาดูนะ
อ่ะลองลองลอง
พี่โจ๊ก
ลองขึ้นสิ
โอ้ ขึ้นไม่กลัวครับกลัวแต่ไม่มีระดับ
โอ้ย
กลัวแต่ไม่มีระดับโอ้โห
<laughs>
ระดับก็
ระดับ
ก็น่าจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์
อีก
นะครับ
อีกประมาณสามอันใช่ไหมแม่นบอย สามอันเนาะ
สามอัน
สามขั้นนะฮะ อันนี้คือ
แต่ว่ามันตัวนี้มันน้อยหน่อย
เวลาเวลาทำงานก็จะเป็นแบบนี้นะครับขึ้นเป็นขั้นบันไดนะครับข้าราชการก็
อ่า
ซีหนึ่งซีสองนะครับ
ไม่ใช่ว่าขึ้นแล้วตกไอ้ตกแล้วมันรัดเกินไปตัวนั้น
อ่าไม่ใช่ขึ้นแล้วตก
อันนี้เอาไปขั้นแรกก่อนครับขั้น
อ
อ่าขั้น่
ที่สอง
า
ขั้น
ขั้นที่สอง
ขั้นที่สองอย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
คือคือก่อนที่จะขึ้นขั้นข้างบนนะคุณต้องเริ่มจากการก้าวแรกนะครับ
ก้าวแรกต้องให้ต้องให้ฐานมันแน่นๆก่อนค่อยขึ้นก้าวที่สอง
ครับผม
ถ้าไม่แน่นก็อย่าอย่าไปขึ้นเลยครับ
เออถ้าก้าวแรกไม่มั่นคงอย่าขึ้นขึ้นนะครับช่างดำเป็นห่วงนะครับ
อุ้ย
ด้วยความปรารถนาดีจากช่างดำนะฮะ
อุ้ย ไม่ใช่มันเป็นสโลแกนแบบนั้นอยู่แล้ว
<laughs> นะฮะ
รู้จักว่าขั้นแรกฐานไม่มั่นคงก็อย่าไปขึ้นเลย ความเสี่ยงมันสูง
อืม ครับเออ
เอ้ยอย่าระวังตกนะครับพี่
โอ้
โอ้ยไม่มีลาว
<laughs> อันนี้คือช่าง
โอ้ยไม่มีราวโอ้ยไม่มีราวโอ้
ลาวไม่มี ลาวไม่มี
เออ
มันต้องเพิ่มเติมเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งพี่
อ๋ อ
ต้องมีลาวด้วย
อืม
โอ้บางคน
เออ เอาถ้าเกิด
โอ้โห คือเสื่อมคือคือเจ้านะเนาะแสดงว่ารีบพ่อ
เออพี่มันต้องมีสองอันไหมประกบข้างกลัวแบบว่ารองเท้าแบบมันลื่นปึ๊ดลื่นปึ๊ดนะนะ
ครับนี่ประมาณนั้นแหละ อ่ะพี่พี่พี่อ่าเทสดู
เออ ถ้าเป็นสองอันนี่โอเคนะรองเท้าผ้าใบนะ
เอาเอาเอาเรียกง่ายเรียกง่าย
นี่ เออยังน้อยๆตรงกลาง
เรียกง่ายคือเจ้าอีทนี่
ยังไงพี่ลาวครับ
เหรอ มี
มันมันยังลบมุมนี่ไหน
มีสองมีสี่ใช่ไหมเออ แบบนี้พี่คือลบเข้าไปข้างใน
หน้ามันน้อยไง
หน้ามันน้อยแต่ว่ามันมั่นคงเลยพี่
ต้องต้องถามเจ๊ครับถามเจ๊ดูก่อนเจ๊ซื้อมาให้
นี่
เจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาปรึกษาซะก่อนก่อนกินข้าว
ปรึกษาก่อน
ว่าซะก่อนมาดูก่อน ว่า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 
ตอนตอนนี้ต้องเรื่องนี้ต้องถามเจ๊ครับผมเจ๊ใหญ่
ว่ามัน ว่ามันร้อยมันร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่า
เจ๊รองเท้าเจ๊อยากมั่นคงไหมเวลาขึ้นบันไดมันต้องใส่สองอันเจ๊
เพราะว่าเหล็กเพราะว่ามัน
แต่ว่าเจ๊จะเอาไว้ข้างนอกหรือข้างใน
รู้แล้ว
ถามเจ๊ดูก่อน
อ่าเจ๊อยากได้ข้างนอกหรือข้างใน
ไม่ใช่ต้องเพิ่มเพราะว่าจะเอาอย่างนี้แบบเจ๊นี่โอ๊ตเผื่อไอเขาวางยาไอเปลือกกล้วยมาใส่โอ้ย
อ่า เลื่อน กิ้งนะครับ
นู่นก้อนหินน่ะ
บัวบัวก็ทำน้ำมันหมูหาแอนหล่นใส่
ใช่ ใช่
จะจะจะยังไง
เศษเศษน้ำมันหรืออะไรที่มันเลื่อนๆน่ะ
มันต้องได้เพิ่ม
ไม่ไม่จะ
อันตราย
ต้อง
เวลา
เปลืองเหล็ก
ไปซื้อเหล็ก
ฝนตก
เปล่าๆมั้ง
ต้องเป็นสอง
ฝนตกมันจะลื่นนะ
ต้องเป็นสอง
เหล็กละน้อง พูดได้หมดเหล็กละน้อง
นี่แหละ
เดี๋ยวอย่า
มันสำคัญเหล็กหมดนี่แหละ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ไม่
เอา
พี่พี่นัทเอาข้างในหรือข้างนอก
ทำให้แน่ๆก่อนมั้ง
เหล็กไม่พอครับ
เดี๋ยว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 เชื่อมไปก่อน
นี่นะฮะ
ตัวตั้งนี่ไม่พอตั้งราว
ใช่
มันสำคัญต้องอื่นก่อน
ตัวตั้ง
อ่า
ด้วย
อย่างน้อยๆต้องซื้ออีกเส้นหนึ่งแหละตัวนี้น่ะกล่องสาม
ไม่ไม่ไง
อ่ะ รอดูนะครับ
ก็หนูไม่อยู่ไงก็หนูไม่อยู่หนูก็ทำเล็กๆพอขึ้นได้
กล้องสามไม่งั้นนี่ขี่รถไอ้
เล็กก็ไม่พอครับ
นี่
เล็กก็ไม่พอ
เหล็กไม่พอ
นั่นแหละ
ตัวตั้งตั้งราวครับนี่ลูกตั้งราวเหล็กตัวตั้งมันต้องใช้ใหญ่
ถ้ามันอันนี้มาตั้งแต่แรกนะ ถ้าไปตั้งข้างบนก่อนมันก็น่าจะพอ ถ้าไม่ทำก็ได้
ถ้าไม่ทำคันไดก็พอ ก็ ผมสั่งมาแค่สองเส้นเองมาเผื่อคันได
มันขึ้นมันลง
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับคลิปนี้นะฮะตอนนี้
แต่ว่ามันมันเกินสองเส้นไง
เหล็กไม่พอนะฮะ
ทีนี้จะทำลูกบันไดขึ้นยิ่งไม่พอ
เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ เดี๋ยวอัปเดตกันต่อนะจ๊ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง